ก่อนมันทึบๆเนาะมันแน่นๆแล้วก็ชุดนี้ตอนแรกก็กิ่งไม่กลางเลยแต่เนี้ยสวยกลางสวยละ
อ่าอ่า
กิ่งประมาณนี้กำลังดีพี่สี่ห้ากิ่งสี่ห้ากิ่งเนี่ยกำลังดีไ
อ่า ผมว่า
ม่น้อยเกินนะครับ
มันจะลูกไปไหมเนี่ยวะ
<laughs> เนี่ยปีนี้ได้แล้วนะเนี่ยกันยาเนี่ยกันยาเล่นได้เลย
ครับครับ
ช
นั่นแหละครับ
ุดต้นเนี้ยชุดต้นเนี้ย
ก็มาช่วงนั้นน่ะก็เลยจะได้ทำ
เดี๋ยว
ก็ต้องมาแนะนำอีกแหละ
อันแหละเดี๋ยวก็ทำตามสูตรนั่นแหละพี่
อ่า
เนี่ยถ้าไว้ไม่เยอะมันจะใหญ่เนี่ยสี่ห้ากิ่งสี่ห้ากิ่ง คือถ้าเป็นสวนใหญ่ๆอะข้างล่างเขาจะไม่เอานะแต่ว่าของเราจำนวนน้อยเราฉีดเองได้ไม่เป็นไร อันนี้ที่เห็นเป็นรอยนี่แมวใช่ไหม
แมวก็นั่นไงทำหักไว้อย่างห้อยยังเลยเอาออกเลยนะ
อันนี้ ส่วนนี้เขาจะมีเทคนิคพิเศษครับพี่พี จะใช้แมวขูดต้นไว้ก็เลยทำให้ขยายดี
หมดเลยนะ ฮะ ต้นไม้ใหญ่ก็ต้องเยอะ
นี่เห็นอันนี้ร
ผมว่าผมจะตั
อยแมวทั้งนั้นเลยครับ
ดกิ่งออกก็ได้นะ แล้วก็ผมจะล้มมะม่วงต้นนู้นออก
เนี่ยครับตอนแรก เป็นสอง
ไม่เอาแล้วมะม่วงต้นนู้น
ก็ไม่ใหญ่ก็ตัดนี้ปุ๊บอันนี้ก็ใหญ่เลย
จะเหลือไว้ต้นเดียว
ชุดนี้กลางดีมากครับชุดนี้
มะม่วงมันเอาไว้มันก็ไม่ได้กินฮะ
เนื่องจาก ของส่วนพี่สมจันทร์พี่บุญจันทร์ไม่เยอะก็
ไว้ก็ลูก
ไว้กิ่งเยอะหน่อย
ออกมาปีไหนก็
แล้วก็ต่ำหน่อยได้ครับ
เน่าหมด ไม่ได้กินก็เลยไม่รู้จะเอาไว้ทำไม
ยิ่งต้นนี้นี่
ถ้าจะเหลือไว้แต่ต้นเลยน้ำดอกไม้โอ้โหหนอนเยอะมากเลย
ต้นนี้ก็จะ นี่ปีนี้เราแพลนกันแล้วต้นนี้ยังไงก็ต้องทำนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่รอย ทุเรียนแตกนะครับรอยแมว <laughs> รอยแมวทั้งนั้นเลยตรงนี้
ยาอันนั้นฉีดก็ดีแล้วเนาะไอ้
โอ้โหเนี่ยครับ
อะไรไอ้ขวด100 500
ครับ
อะไร สอสีอะไร ไอ้ปุ๋ยที่เป็นน้ำอ่ะ ปุ๋ยเขียวเนี่ย ครับ ของสีเขียวเนี่ย ครับ ใช่
เนี่ยครับ
กันดูดีนะอันนั้นฉีดไม่ค่อยได้ฉีดฉีด
อันนี้จัดทรงไว้
เดือนสองเดือนได้ฉีดที่นึง
อ๋อนี่
เนี่ยฉีดไปวันนั้นก็ แล้ว
ยังมีคู่ขนานอยู่นี่เดี๋ยวเอานี้ออกหน่อยพี่
ครับ
กิ่งล่างนะกิ่งล่างเนี่ยเคลียร์เลย เนี่ยคู่นี้ไว้ไม่ได้อยู่แล้วขนาดเป๊ะเลย
ไหนฮะ
<laughs> เนี่ยสองกิ่งเนี่ย
อ๋อนี่นะ อันนี้
ไม่ต้องเสียดายเอาข้างล่างออกเลยพี่ข้างล่างออกเลยใช่ออกอันเดียวออกอันเดียวพอ
อ๋อเอาออกอันเดียวหรือว่ายังไง อ๋อครับครับ อ๋ออันนี้มันขนานกันพอดีใช่ไหม
ใช่มันขนานกันพอดี
มันตรงกันเนาะ
ใช่แต่ถ้าเบี่ยงเบี่ยงเงี้ยไม่เป็นไร เนี่ยผมนับแล้วนะเนี่ย1 2 3 4 5
ไม่รู้ก็อยู่ที่ฝีมือท่านแหละ
10 15ลูกเป็นอย่างน้อยอ่ะต้นเนี้ยทุเรียนสาวนะ
อันนี้เล่มออกใช่ไหมเนี่ย
ว่างๆเล็มได้เลยพี่ว่างๆก็เล็มได้เลย
ได้ปุ๋ยมันก็เลยแตกออกพอแตกมันก็แตกออก
โอ้โห เนี่ยแล้วดูมันยืดแต่ช่วงนี้แมลงจะกวนหน่อยนะแมลงจะเยอะหน่อยช่วงนี้
ครับ ฝนเยอะ
ฝนเยอะมันฉีดไม่ได้นะ
ครับ
เนี่ยมองไกลๆนี่ชุดใบอ่อนนะเลยแต่ว่าจะแมลงกวนนิดนึงเนี่ย โอ้โหเนี่ยกลางขึ้นเยอะ <laughs> อันนี้พี่ต้องเคลียร์ข้างๆแล้วเนี่ยฝั่งนู้นน่ะถ้าเคลียร์ขาได้ก็เคลียร์นะพี่
นี่ เริ่มมาอีก นี่ ครับครับ
ฉัดล่างเห็นป่ะมันไม่ไปเลยมันชนขา
ขาต้องเอาออกแล้ว
เออชนขา เห็นไหมทุเรียน
เอาเริ่มมาอีกแล้วเนี่ยฉีดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เอง
อ่า ใช่โอ้โหเนี่ย
สงสัยแก้มั้งอย่างเงี้ย
เห็นไหม เนี่ยชนขาแล้วหยุดเลย <laughs> ก็เรียกว่าไม่
ครับครับ
ทุเรียนเนี่ยไม่สู้คน
เดี๋ยวเอาขาสองกอนี่ออก
อืม เอาเฉพาะที่ชิดๆเนี่ยฝั่ง
ดูระวังหน่อยเด้อไอ้กำแพงเขานะไม่รู้มั่นคงแค่ไหนนะเอ็นมาแล้ว
เอ้ย <laughs> ฝั่งนี้ยังได้อยู่เนี่ยเห็นไหมฝั่งไหนที่มันยืดได้เห็นไหมพี่1 2 3 เมตรไปแล้วนะเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรกั้น มานี่เลย
นี่
ฝั่งนี้โดนขาเหลือ2 เมตร
นี่จะรื้อออกก็จะตัดทิ้งที่อีกเนี่ยสักกิ่งนึงเนี่ย
<laughs> อืม เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ยืดดีหมดเลย โอเคเนี่ยทุเรียนก็เริ่มไม่สู้คน <laughs> เจอขายังไม่เอาเลย <laughs> ใช้ได้ใช้ได้15ต้องมีอันเนี้ย15ต้องมี อันนี้ดูแล้วสัก5ได้อันเนี้ย15
แล้วลูก
ถ้าได้มากกว่านั้นก็ถือว่าแถมอยู่ที่ใบนะถ้าใ
ครับ
บเต็มอะไว้15ได้แต่ถ้าใบไม่เต็ม
ไม่รู้ของลูกสาว
ชุดไหนแล้วพี่ตอนนี้
มันใช้ของพี่เปล่าไม่รู้
อ่า
เปลือกแลบางเม็ดนิดนึง
ก็เขาซื้อไปอยู่ไง
เมื่อวานนี้เอามาปอกกินอยู่
ก็ชุดนั้นเขาสั่งซื้อไปอยู่ที่ว่าซื้อทองล้นไปอะ เปลือกเล็กเมล็ดลึกเขาเรียกเปลือกบางเม็ดเล็ก
เม็ดแค่นี้แต่โอ้โหแต่เม็ดเบ้อเลย
นิดเดียว <laughs> หมอนใช่ไหม หมอนทองนะ
ครับหมอนทอง
นั่นแหละหมอนทองเม็ดเล็กนั่นแหละ
บก
บอกว่าถ้าลองเสริมครบอะเปลือกเขาจะบางนิดเดียวแล้วก็
ครับ
อร่อยใช่ไหม
หวาน
สีเข้าเนื้อเข้าสีดี ของเราทางแกลงแก่เร็วด้วยนะประมาณ110 วันอะได้แล้ว ถ้าตัดกินกันเองนะแต่ถ้าตัดเข้าลงก็ตัดเร็วหน่อย
ครับ